ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับ ราคาเบาๆครับหลักสิบนะครับ มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ คัดหน้าไม้สวยๆขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับ หน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ราคาเบาๆนะครับ ราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับ มีหลักร้อยอยู่ไม่กี่กระถางนะครับ เป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ก็ จัดส่งได้นะครับ ส่งทั้งกระถางนะครับค่าจะส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะครับ สำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีไปทางสวิกให้นะครับ ค่าจะส่งเหมาเหมานะครับเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับคนที่ เก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางนี้ไปรษณีย์เขาเก็บเพิ่มผมนะครับ ก็ค่าจะส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่ๆราคาเบาๆนะครับ วันนี้ครับ นี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเริ่มจากกระถางแรกๆ ราคาเบาๆก่อนเลยครับนี่ หน้าไม้สวยๆครับนี่ อันนี้เป็นกระหนกมนตานะครับนี่หน้าไม้สวยไม้กัดสีสวยนะครับนี่ เปิดหน้ามาแล้วครับนี่ราคาเบาๆครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับกระถางที่หนึ่งนะครับ ราคาเบาๆครับนี่สี่สิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคาสี่สิบบาทเองครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นซับลุ่งโลดนะครับนี่โตขึ้นเรื่อยๆครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ ราคาก็เบาๆนะครับนี่ราคาสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ นี่ครับกระถางที่หนึ่งนะครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบามากครับไม้ใช้เวลาเลี้ยง ใช้เวลาทำก็นานนะครับขายราคาก็แบ่งไปราคาเบาๆนะครับสี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นโวลเคโนนะครับไม้ดำแดงนะครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับ อันนี้ก็แบ่งในราคาสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ สีดำแดงนะครับนี่สวยมากครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นหยกราชินีนะครับนี่ เป็นไม้แผงเขานะครับนี่สวยนะครับนี่ราคาก็เบาๆครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่ ราคาสี่สิบบาทเองครับราคาเบามากครับนี่สวยๆเลยครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นเทวีสุริยานะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับนี่หน้าไม้สวยมากครับนี่ เทวีสุริยานะครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับราคาเบามากครับสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งนะครับ มาต่อทีนี้ครับอันนี้กระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ นี่ครับราคาเบามากครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับ อ่ามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไม้เก่าเรานะครับนี่ผมเห็นจะแผงๆหน่อยครับนี่ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ราคาก็เบาๆนะครับธาตุบางแก้วนะครับนี่ มีสองสีนะครับนี่เม็ดสีสวยนะครับนี่ราคาก็เบาครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับราคาสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบามากครับ อ่ามาต่อทีนี้ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นอมรหรือเปล่านะครับนี่ สวยนะครับ นี่ครับผิดพลาดขออภัยนะครับนี่ อันนี้ไม้ก็ จำไม่ค่อยได้นะครับนี่ราคาก็เบาๆครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ สวยๆเลยครับราคาเบามากครับสี่สิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับเป็นตัวแผงเขานะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับไม้โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไซส์กระถางห้านะครับราคาสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นทรัพย์พูนผลนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ เปิดหน้ามาแล้วครับนี่สวยนะครับไม้ต้นแม่สวยมากครับนี่ทรัพย์พูนผลนะครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับ สี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ ไม้สวยๆครับเอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็น มหาเศรษฐีนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับกระถางที่หนึ่งครับสี่สิบบาทนะครับกระถางที่หนึ่งครับ อ่ามาต่อทีนี้ครับกระถางที่สองนะครับมหาเศรษฐีนะครับนี่ราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับ ไซส์กระถางสี่นะครับราคาสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ กระถางที่สามนะครับราคาเบาๆครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่มีทั้งหมดสามกระถางนะครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาไม้หน้าไม้สวยครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับ แหมกระถางนี้เปิดหน้ามาแบบ ป้ายเลยครับนี่สวยนะครับเป็นลูกไม้มณีจันทร์นะครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ ราคาก็ไม่แพงครับราคาเบามากครับนี่สี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่ อยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับนี่หน้าไม้สวยครับสี่สิบบาทครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ก็เป็นกระถางที่สองนะครับลูกไม้มณีจันทร์นะครับ กระถางละสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆครับนี่กระถางที่สองนะครับ กระถางที่สามนะครับนี่หน้าไม้กำลังเปิดเลยครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับ ราคาเบามากครับสี่สิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ด่างเกยใช้นะครับเหลืออยู่กระถางเดียวนะครับหน้าไม้สวยนะครับประมาณนี้นะครับ ราคาก็เบาๆครับนี่สี่สิบบาทเท่านั้นครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นพรพุทธะนะครับเป็นไม้กระสีนะครับสีเหลืองๆนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ นี่ครับมีอยู่หลายกระถางครับเป็นสิบนะครับนี่ ก็เดี๋ยวเลือกให้ดู นี่ครับนี่สวยๆครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับเป็นพรพุทธะนะครับนี่ สวยนะครับนี่มีหลายกระถางมากเลยครับนี่อันนี้ หลายต้นมากครับนี่สี่สิบบาทนะครับนี่สองต้นนะครับ อย่างน้อยนะครับนี่สี่สิบบาทนะครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับพรพุทธะนะครับนี่โอ้โหมีหลายต้นครับ สี่สิบบาทเองครับนี่หน้าไม้สวยๆครับราคาก็เบาๆนะครับนี่ หน้าไม้สวยๆนะครับพรพุทธะนะครับนี่หน้าไม้สวยครับ ไม้สีเหลืองๆนะครับนี่ช่วงเทรนไม้สีเหลือง เข้ามาเนี่ยโอ้โหราคาพุ่งปุ๊ดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาเบานะครับนี่ราคาสี่สิบบาทครับนี่ไม้ที่ว่าว่าทำเองนะครับผมทำเองทำไม่เยอะนะครับ สี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ราคาเบาๆครับกระถางละสี่สิบบาทเท่านั้นครับ หน้าไม้สวยๆเลยครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอาเดี๋ยวแป๊บขยับไม้นิดนึง เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นสบายแพรนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่ อันนี้อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับสบายแพรนะครับนี่เป็นไม้ใบหอกนะครับ อันนี้ขอราคาห้าสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับห้าสิบบาทนะครับ สบายแพรนะครับ เอาไม้ใบกลมๆนะครับอันนี้เป็นพัทยานะครับนี่ไม้กัดสีสวยนะครับนี่ อันนี้ก็ขอราคาห้าสิบบาทครับไม้อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับราคาห้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอ่าไปหลายต้นแล้วครับนี้ต้นใหม่นะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะหยก ไม่ใช่นะ ศิลาจักรพรรดิแม่ผมก็จำผิดนะครับนี่หน้าไม้สวยครับเปิดมาสวยมากครับนี่ สองต้นที่แล้วก็ไปหมดแล้วนะครับนี่เหลืออยู่นี่ต้นใหม่นะครับนี่หน้าสวยครับหน้าเปิดมาสวยนะครับศิลา จักรเอ ศิลาจักรพรรดินะครับนี่หน้าไม้อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับ ไม้เปิดมาสวยมากครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆครับแปดสิบบาทนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับศิลาจักรพรรดินะครับ อันนี้ถึงจะเป็นใบเดียวหนึ่งหลอดนะครับแต่หน้าไม้จะสวยครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับราคากระถางละแปดสิบบาทครับศิลาจักรพรรดินะครับมีสองกระถางนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับอยู่ในเกณฑ์หลักสิบครับ ราคา แปดสิบบาทครับต่อหนึ่งกระถางนะครับกระถางที่หนึ่งกระถางที่สองนะครับเรียกได้เลยนะครับ เอามาต่อเท่านี้ครับอันนี้ เป็นไม้อยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับเป็นบังเกิดเกล้านะครับนี่ไม้ใบกลมๆนะครับป้ายสวยนะครับ นี่เหมือนสยามแต่ไม่ใช่นะครับเป็นบังเกิดเกล้านะครับนี่ ผมได้มานะครับน้องเอามาฝากก็เลยแบ่งต่อนะครับ นี่ครับกระถางสี่นะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับบังเกิดเกล้านะครับ ราคาก็เบาๆครับแปดสิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับแปดสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะครับ กระถางที่สองนะครับนี่ราคาเบาๆครับแปดสิบบาทนะครับมีทั้งหมดสองกระถางนะครับราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้น่าจะเป็นเทพพสุธานะครับนี่ไม้ใบหอกไม้กาบนะครับ ปลายเหลืองก็นะครับสวยครับนี่ราคาเบาๆครับ อันนี้ขอราคาห้าสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับกระถางที่หนึ่งครับเทพพสุธานะครับ นี่ครับเป็นเทพสายลุงครับแผงมานะครับนี่ ราคาก็เบาๆครับห้าสิบบาทครับกระถางที่สองนะครับนี่มีทั้งหมดสองกระถางนะครับเทพพสุธานะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับแหม เป็นลูกไม้นะครับนี่หน้าไม้ เปิดมาจะสวยแต่ใบแรกๆเขาจะเป็นสีอย่างนี้ครับนี่สวยๆแต่ทีนี้ ถ้าเปิดมาจะออกชมพูชมพูอย่างนี้หน้าไม้จะสวยครับโตขึ้นจะเปิดขึ้นมาหน้าไม้สวยต้นแม่สวยมากครับนี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับอันนี้ขอราคาหกสิบบาทครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับไม้ใหญ่แล้วครับนี่หกสิบบาทเองครับนี่หน้าไม้สวยครับนี่ ราคาก็เบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับนี่ ปีศาจแดงก็ไม้ก็ยังมีมาอยู่นะครับ ยังสวยอยู่นะครับนี่ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้ขอราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับปีศาจแดงนะครับนี่หน้าไม้สวยอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับเจ็ดสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่มีมาหลายกระถางนะครับ ไซส์กระถาง กระถางห้านะครับนี่มีมาทั้งหมดห้ากระถางนะครับนี่ ขอ ขอราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับนี่กระถางที่หนึ่งนะครับศิลาหุ้มทองนะครับนี่ เป็นบับเบิลบีนะครับกระถางที่หนึ่งครับแปดสิบบาทนะครับ กระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยครับนี่แปดสิบบาทนะครับ ใครชอบไม้สีเหลืองๆนะครับไม่ผิดหวังนะครับ แปดสิบบาทกระถางที่สองไปแล้วครับกระถางที่สามนะครับนี่ราคาเบาๆครับอยู่ในไซส์กระถางห้า แปดสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับกระถางที่สาม กระถางที่สี่นะครับนี่ราคากระถางละแปดสิบบาทครับกระถางที่สี่นะครับ กระถางที่ห้านะครับนี่ราคากระถางละแปดสิบบาทครับไม้ไซส์กระถางห้านะครับนี่หน้าไม้สวยไม้กำลังโตแล้ว แปดสิบบาทนะครับแต่เกิดใครเหมาหมดก็พูดคุยกันได้นะครับนี่มีทั้งหมดห้ากระถางนะครับศิลาหุ้มทองนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เหมือน อันนี้เป็น Sunset นะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับนี่ สวยๆนะครับ Sunset Sky นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ นี่ครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับอันนี้ขอราคาหกสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยครับเนี่ยหกสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับอันนี้กระถางที่สองนะครับราคากระถางละหกสิบบาทครับ มีทั้งหมดสองกระถางนะครับ นี่ครับหน้าไม้อันนี้จะสวยกัน อ้าวมาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นเกสรภูมิลินครับสองใบครับนี่ สวยนะครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับอันนี้ก็หกสิบบาทนะครับราคาเบาๆครับ ราคาเบาๆมากครับไม้สวยๆครับอ้าวมาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นพญาดำรงนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับไม้ไซส์ใหญ่แล้วครับนี่ อันนี้จะหนักค่าจะส่งก็จะหนักหน่อยครับอันนี้ขอราคาห้าสิบบาทนะครับนี่พญาดำรงนะครับ กระถางที่หนึ่งนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับไม้โตขึ้นเรื่อยๆก็เลยขยับนิดนึงนะครับเพราะราคาก็จะส่งจะลำบากครับเพราะว่าหนักขึ้นนะครับ นี่ครับราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับนี่กระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ กระถางที่สามนะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นตับวันเสาร์นะครับนี่ไม้ใบกลมๆเข้มๆนะครับอันนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ <coughs> อันนี้ขออนุญาตอันนี้ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับนี่หน้าไม้สวยครับนี่ ดารานพรัตน์นะครับนี่ไซส์กระถางห้านะครับราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับ อันนี้น่าจะมีสองต้นนะครับก็สี่สิบบาทเหมือนกันครับนี่ราคาเบาๆครับสี่สิบบาทนะครับ ดารานพรัตน์นะครับหน้าไม้สวยครับนี่กระถางที่สามราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เศรษฐีริมนาคนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ประมาณนี้ครับสี่สิบบาทครับราคาเบาๆครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บ ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับ อันนี้จะเป็นไม้เก่าๆเรานะครับนี่อันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์ ปักลันนะครับนี่ สวยนะครับเป็นไม้ชิ้นผ่าของผมนะครับอันนี้ก็ราคาเบาๆครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับราคาเบามากครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นอสงไขยนะครับนี่ เป็นไม้มีหัวนะครับนี่ ไซส์ใหญ่นะครับนี่ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับอสงไขยนะครับ นี่ครับอันนี้ขอราคาเบาๆครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่ขอราคาเบาๆครับเก้าสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นจังหวัดลำพูนนะครับอันนี้เลี้ยงไว้นานแล้วนะครับนี่ทิ้งใบไปหลายรอบก็ มีใบใหม่ขึ้นมาก็ได้ประมาณนี้ครับไม้ทรงไม่สูงนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้ก็ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับจังหวัดลำพูนนะครับเก้าสิบบาทครับ ราคาเบามากครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ใบหอกใบสีดำๆเข้มๆนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นะครับนี่ราคาเบาๆครับแปดสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับนี่หลอดใหม่นี่ป้ายมาสวยมากครับนี่ นี่หลอดใหม่มาอีกหลอดนะครับนี่ ผมว่าอันนี้ก็ป้ายนะครับนี่ดูหน้าไม้ได้นะครับนี่สวยนะครับ เจ้าสาวนะครับอยู่ในไซส์กระถางหกเป็นไม้ใหญ่นะครับอันนี้ขอราคาเบาๆครับเก้าสิบบาทนะครับ ราคาเบามากครับนี่ อ้าวอันนี้เป็นไม้วันเสาร์นะครับไม้ใบกลมๆนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับไม้อยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่ แปดสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นปู่ฤาษีตาไฟนะครับนี่ไม้กัดสีนะครับนี่ สวยนะครับปู่ฤาษีตาไฟนะครับอันนี้ก็ขอราคาแปดสิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ เอาไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับนี่ ไม้เหลืองไม้ขาวนะครับป้ายเหลืองป้ายขาวนะครับนี่ ไม้ตัวนี้จะสูงนะครับแต่ก็ส่งได้นะครับไม้สูงมากนะครับเพชรเมืองนนท์นะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่สวยๆครับ นี่ราคาเบาๆครับแปดสิบบาทเท่านั้นครับนี่เพชรเมืองนนท์ครับอันนี้สีหลอดใหม่จะมาเหลืองๆครับ แต่ก็ นานๆไปก็จะสีขาวๆนะครับ ไม้ด่างไม้ป้ายสวยนะครับนี่เพชรเมืองนนท์นะครับราคากระถางละแปดสิบบาทเท่านั้นครับนี่ ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นบอนกาบนะครับนี่สีสวยนะครับ พิกุลทองนะครับนี่อันนี้ขอราคาหกสิบบาทนะครับ ราคาเบาๆครับนี่สวยๆครับหกสิบบาทเท่านั้นครับ อ่ามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ มีสองต้นในกระถางครับอ๋อ นี่ครับเป็นลูกไม้ด่างใบหอกใบไผ่เขานะครับนี่สวยนะครับ มีสองต้นในกระถางเดียวกันนะครับนี่สวยนะครับ นี่อันนี้สองต้นนะครับลูกไม้นะครับ นี่ใบไผ่ใบหอกเขานะครับนี่ไม้ด่างๆนะครับสวยๆครับ อันนี้ต้นใหญ่ครับนี่มีแทงหน่อขึ้นมานะครับอันนี้ขอราคานิดนึงนะครับ ถ้าสูงกว่านี้คงจะแบ่งไม่ได้เพราะว่าไปรษณีย์ส่งไม่ได้นะครับ แต่สูงประมาณนี้ก็พอ ส่งได้นะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ตกต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นครับนี่ คุ้มค่าครับนี่ สวยนะครับ แป๊บนะครับอ้าว มาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะครับนี่ กัดสีสวยครับนี่หน้าไม้สวยๆครับเหลืออยู่กระถางเดียวนะครับนี่ใครสนใจเอาไปเลี้ยงนะครับเศรษฐีสุพรรณนะครับราคาก็เบาๆครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับ นี่ครับราคาไม่แพงครับนี่ขอราคาแปดสิบบาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ หน้าไม้สวยๆครับอันนี้เป็นจังหวัดสงขลานะครับนี่ จะใบกลมๆมนๆหน่อยนะครับนี่สามใบหลอดใหม่มาแล้วครับนี่ อันนี้ก็ราคาเบาๆนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางหกนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะครับนี่ราคาหลักสิบเองครับนี่ หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อท่านี้ครับอ่ามีงวดที่แล้วมีคนคอมเมนต์มาบอกนะครับตอนแรกจำชื่อไม่ได้นะครับผมเลยจดไว้นะครับนี่ นี่ท่านผู้ชมครับใครสนใจเอาไปเลี้ยงนะครับนี่สายเข้มๆนะครับเป็นราหูอมจันทร์นะครับต้องขอบคุณ ลูกค้าเพื่อนๆนะครับที่ว่าแนะนำคอมเมนต์มาบอกว่าต้นนี้ชื่ออะไรนะครับเป็นราหูอมจันทร์นะครับนี่ นี่สวยๆครับอันนี้ขอราคา อืมแปดสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับราหูอมจันทร์นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ <coughs> เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้อยู่ในไซส์กระถางหกครับเทลปตีนะครับเป็นไม้สวยนะครับนี่เทลปตีนะครับนี่ สวยนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับเก้าสิบบาทนะครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ ราคาเบามากครับนี่ อันนี้ผมเห็นอยู่ในตู้นะครับ ก็เลยเอามาแบ่งนะครับ น่าจะเป็นน้ำเมืองนนท์นะครับนี่หนักตึกเลยครับสองต้นนะครับนี่ หน้าไม้เปิดมาสวยนะครับนี่ นี่ครับราคาก็ไม่แพงนะครับนี่อันนี้ขอราคาหลักร้อยนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่ครับไซส์กระถางหกนะครับอันนี้เป็นสองต้นนะครับ นี่ครับน้ำเมืองนนท์นะครับนี่สวยๆครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสองต้นนะครับตกต้นละยี่สิบบาทไม้มีหัวนะครับนี่ สวยนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่น้ำเมืองนนท์นะครับนี่สวยๆครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตกต้นละหกสิบบาทครับคุ้มค่านะครับนี่หน้าไม้สวยครับนี่ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ ก็จะส่งส่งได้อยู่ครับถ้าโตกว่านี้คงจะส่งลำบากนะครับ ก็เป็น กนกมนตานะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงนะครับหลักสิบครับอยู่ในไซส์กระถางห้าครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่ เป็นไม้กัดสีสวยนะครับนี่ ตอนนี้หน้าไม้อันนี้จะยังไม่เปิดมากแต่ก็ไม้ต้นแม่เขาสวยนะครับนี่ ผมผ่ามาก็ มีบางต้นที่ว่า หน้าสวยมาเลยครับบางต้นก็ประมาณนี้แต่ผมว่าโตโตขึ้นเรื่อยๆก็ไม้ก็จะเปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้ขอราคาห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าไม้โต ค่าจะส่งก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ขอราคานิดหน่อยเพิ่มขึ้นสิบบาทครับจากสี่สิบเป็นห้าสิบบาทนะครับไม่แพงนะครับนี่ต้นที่หนึ่งครับกระถางที่หนึ่ง ห้าสิบบาทเท่านั้นครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่ๆครับส่งทั้งกระถางนะครับ นี่ครับนี่กนกมนตานะครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ขอราคาห้าสิบบาทนะครับไซส์เล็กก็มีนะครับ อ่ากนกมนตาราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่กระถางที่สามนะครับ กระถางที่สี่นะครับ เป็นไม้เปิดมาสวยครับเลี้ยงนอกตู้ได้ครับนี่มีสี่กระถางนะครับราคากระถางละห้าสิบบาทครับไม้ไซส์ใหญ่ๆครับกนกมนตานะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับห้าสิบบาทเนี่ยโอ้ใช้เวลาเลี้ยง ใช้เวลาทำอยู่นานนะครับกว่าจะได้ประมาณนี้นะครับแต่ราคาก็เบาๆนะครับแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับนี่ราคาห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆครับนี่สวยๆไม้สวยๆนะครับวันนี้ครับ ก็วันนี้สามารถจัดส่งได้นะครับวันอังคารถ้าเอฟวันนี้ผมก็สามารถจัดส่งได้วันนี้นะครับ ค่าจะส่งก็เหมาเหมาห้าสิบบาทนะครับก็มีปลายทางสวิกให้นะครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกนะครับก็ในการโอนก็ขอ ค่าจะส่งก็ขอมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะครับกี่ต้นกี่กระถางก็ได้ทุกบ้านนะครับราคากระถางละ ไม่เป็นราคาเหมาพูดผิดนะครับ ก็เหมาเหมาเจ็ดสิบบาทครับกี่ต้นกี่กระถางก็ได้ครับสำหรับปลายทางครับ สำหรับคนที่สะดวกในการโอนก็มีค่าจะส่งห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหมาเหมากี่ต้นกี่กระถางก็ได้ครับ บางบ้านบางชุดนี่โอ้โหสั่งหลายต้นนะครับแต่ก็ผมก็ชอบนะครับ ค่าจะส่งบางทีเป็นร้อยนะครับนี่ก็แบ่งกันไปเลี้ยงครับนี่ หน้าไม้สวยๆครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมจบคลิปนะครับยังไงฝากกดติดตามช่องถาวร บอนสีไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ